สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางอู่เรานะคะ ก็จะพามารีวิวรถนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ติดมัดจำจากลูกค้าจังหวัดระยองนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจทางอู่เรานะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถบรรทุก Isuzu NKR นะคะ เครื่อง 88 แรงปี 40 ค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมภายในกันดูนะคะ
ครับผมสำหรับภายในนะครับ เราจะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าใหม่นะครับ คันนี้เราจะทำเป็นสีขาวนะครับ คันนี้เราจะลอกสีใหม่ออกให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ พวกแผ่นข้างอะไรเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าใหม่หมดนะครับ คันนี้จะได้ power air แล้วก็มีเครื่องเสียงให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะจัดเก็บให้ใหม่หมดนะครับ ทำเบาะใหม่นะครับ ล้างพรมใหม่นะครับ เก็บสีภายในใหม่นะครับคันนี้ ครับผม รายละเอียดที่เราจะทำให้คันนี้นะครับ มี คือคอกนะครับ เพิ่มคอกแล้วก็ปูพื้นเหล็กนะครับ ปูพื้นเหล็ก เก็บสีคัสซีใหม่นะครับ คัสซี เดี๋ยวพาดูคัสซีก่อนทำนะครับ นี่ครับคัสซี คัสซีเรารับประกันให้ลูกค้านะครับ คัสซีเรารับประกันให้ลูกค้านะครับ ไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ทำราวกั้นมอเตอร์ไซค์นะครับทำราวกั้นมอเตอร์ไซค์ใหม่ นะครับพาชมก่อนทำนะครับ คันนี้เครื่องดีมากเลยนะครับ เครื่องดีมาก ไม่มีไอไม่มีดันนะครับคันนี้ power เสียงไม่ดังนะครับ power เดิมนะครับ ระบบแอร์เช็คให้ลูกค้าใหม่นะครับ แอร์เย็นพร้อมใช้นะครับคันนี้ คันนี้ปิดการขายไปที่ 240,000 บาทนะครับ 240,000 บาทนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รถบรรทุก4ล้อกลางไปใช้นะครับ สภาพก็ตามสภาพก็ขาย ปั้นใหม่ก็ขายนะครับ จัดเก็บใหม่ก็ขายนะครับ อยู่ที่ราคาแล้วก็งบของลูกค้านะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดู หมดนะครับ นี่ครับรถเดิมนะครับ แกะให้ดูหมดก่อนนะครับ นี่ครับ รถเดิมๆนะครับ แผ่นอะไรก็อยู่ครบนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับ สภาพก็พอใช้งานครับ ทรงก็ สวยอยู่นะครับ ยังไม่ได้จัดเก็บ เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องขับเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยว ให้น้องลองขับให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เกียร์ดีเบรกดีครับคันนี้พวงมาลัย power ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดูนะครับ ว่าเขาจะขับได้ไหมคันนี้ นั่นละไป ครับ เดี๋ยวมาเลี้ยวมา แต่สีเขาเกียร์ไหมก็เหยียบคาดแล้วเขาเกียร์ นี่ครับ ดูทรงนะครับคันนี้จะเปลี่ยนตาไฟเป็นตาหวานนะครับคันนี้ ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นตาหวานครับทางอู่เราก็จัดการให้นะครับเปลี่ยนไฟเป็นตาหวานให้นะครับ นี่ครับทรง ลูกค้าบอกว่าอยากใส่เป็นล้อเล็กด้วยครับทางร้านเราก็กำลังหาล้อเล็กให้ลูกค้าถ้าท่านไหนที่มีล้อกระทะผ่าอยากจะขายติดต่อได้เลยติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0957706164 ได้เลยนะครับ ครับผม เอาละ เบรก เหยียบคาดแล้วก็เบรก โง่ เอาเร็วมาปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหานะคะรถบรรทุก4ล้อนะคะ ไปใช้ในไร่ในสวนนะคะ ราคาถูกๆ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านบนคลิปนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ